สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำนะครับวันนี้ ผมจะพามาดูใน การที่ หลายๆท่านอาจจะซ่อมแล้วอาจจะไม่ลงตัวแล้วก็คืออย่างสมมุติว่าเราเปลี่ยนแม็กซิน ซิงคอรั่วแหละครับ แล้วพอเราเปลี่ยนซิงคอไปปุ๊บ แทนที่มันจะลงตัวทุกอย่างไม่ลงตัวครับผมไม่ลงตัวก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งการใส่ใบใบพัดที่ปั่นน้ำนะครับใบพัดทองเหลืองนะครับบางท่านก็ใส่ถูกวิธีแต่บางท่านก็ใส่ไม่ถูกอย่างเคสนี้นะครับอย่างเคสที่ปรีชาปั๊มน้ำจะให้ดูนี้ก็คือ เขาใส่ไม่ถูกต้องนะครับผมใส่แล้วก็อาจจะ ใบมันอาจจะ นูนออกมาหรือเพเยอออกมานะครับเรียกว่ามันมันไม่ลงมันไม่ balance กับเสากลาง คงจะเป็นขั้นบันไดโผล่ออกมาก็เลยมาตีกับฝาหน้าดังนั้น มันจะเป็นแบบไหน แต่ผมจะพาไปดูและวิธีการเขาเข้าและวิธีการเอาออกและวิธีการ ทำของเขาเนี่ยมันจะ work ไหมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับก็สวัสดีครับมาเจอกันอีก แล้วครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำนะครับซึ่งวันนี้ ผมจะพามาตรวจสอบตรวจเช็คดู อีก อีกแบบหนึ่งนะครับผมซึ่ง หลายๆท่านส่งมาให้ผมดูแลและแก้ไขให้เนี่ยอย่างเคสนี้นะครับผม น้ำจะพุ่งออกมาจากตรงนี้นะครับเห็นรูไหม เนี่ยเป็นรูเล็กๆครับผม รูเล็กๆตรงนี้ เขาเรียกเลยเขาเรียกว่าฝา ฝาทะลุ ฝาทะลุเนี่ยสาเหตุมาจากอะไร หนึ่ง การซ่อมแล้วเข้าใบไม่สนิทเขาเรียกว่าเข้าใบไม่ถูกสูตรนะครับ คือเข้าไปแล้วมันมันพูดง่ายๆว่าการซ่อมเนี่ยเข้าใบเนี่ยเข้าเข้าลงไม่ถึง ไอ้หลักกลางเขาเรียกว่าเข้าไปให้ไม่ถึงแกนตรงด้านในนะครับเขาเรียกว่ายันยันกับฝาหน้า ลักษณะนี้เนี่ยเราอย่าไปฝืนนะครับผมนะครับอย่าไปฝืนใช้เด็ดขาดเราต้องถอดมาแก้ไขใหม่อย่างสมมุติว่าเราซ่อมเสร็จประกอบเข้าไปประกอบฝาหน้าเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าหากมอเตอร์ไม่หมุนเราก็ต้องรื้อก็ต้องถอด ฝาหน้าออกมาแล้วก็ต้องถอดใบมาแก้ไขดูใหม่ว่า เราใส่แม็กซินเข้าไปถูกต้องไหมใส่อะไรผิดด้านไหมใส่กลับด้านไหมเราต้องดูนะครับซึ่งอย่างเคสเนี้ย ไปยกของคุณลูกค้ามาซึ่งคุณลูกค้าเขาบอกว่า มีช่างอยู่แถวบ้านมาซ่อมให้นะครับซึ่งปรีชาก็บอกว่า อืมถ้าเกิดช่างเขามาซ่อมให้อย่างนั้นแล้วก็น่าจะผ่านนะเขาบอกผมก็บอกเขาอย่างนี้ เขาก็บอกว่าช่างก็ ไม่มั่นใจนะว่าเขาบอกว่าช่างเป็น ช่างไอ้ช่างแอร์เขาบอกอย่างนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับผมในตรงจุดนั้นก็คุณลูกค้าเขาเล่าให้ฟัง ผมเลยบอกว่าทางนั้นเดี๋ยวผมจะ ไปตรวจเช็คดูให้พอไปดูแล้วครับผมน้ำจะพุ่งมาจากนี้ผมก็เลยมาสังเกตเห็นว่าเอ๊ะ การซ่อมของของช่างท่านเนี้ยท่านซ่อมไม่ผ่านครับผมซ่อมไม่ผ่านเนื่องจากอะไร ผมคำนวณเลยว่าการใส่ใบไม่ลงครับใส่ใบไม่สุดครับผมดังนั้น มันก็จะมาตีฝาหน้าแบบนี้นะครับนี่น็อตเบอร์สิบอยู่ตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมถอดออกก่อนแล้วถอดน็อตเบอร์สิบออกมาถอดออกมาปุ๊บ ปึ๊บ ลักษณะอยู่อย่างนี้เลย นะครับ เห็นไหม เนี่ย จะเป็นร่องลักษณะนี้ไม่ได้นะครับผมเนี่ยลึกมากเลยเนี่ยสองสามมิลเลยนะครับเห็นไหม เนี่ย แต่อย่างนี้ไม่ได้นะครับผมลักษณะนี้ไม่ได้นะครับผมถือว่าไม่ผ่านแล้วไม่ได้แล้วเกี่ยวกับเรื่องใบพัดตัวนี้นะครับ การใส่ไม่ถูกต้องนะครับใส่ไม่สุดนะครับให้ระวังนะครับเวลาเราเปลี่ยนแม็กซินหรือเปลี่ยนอะไรเข้าไปเนี่ยพยายามใส่ให้สูตรคงเดิมนะครับใส่ให้กดเข้าไปเสียงดังแป๊กแป๊กแป๊กนะให้มันลงตัวนะครับแต่ถ้าเกิดลักษณะนี้ไม่ได้เลย ดูดิ ลึกอย่างนี้แรงอัดไม่มีแล้วก็จะมาตีตีตีฝาหน้าเห็นเป็นรอยหมดเลย เนี่ยรอยแล้วตรงนี้ก็จะบางครับผมบางแล้วจะมีทะลุทะลุน้ำก็จะพุ่งออกมาเห็นไหมที่ผมให้ดู นี่เลยครับก็คือเหตุผลที่การใส่ใบไม่ไม่สุดคือใส่ใบไม่ไม่ถูกต้องนะครับผมดังนั้นวิธีการ เราจะต้องหรืออย่างสมมุติว่าอันนี้ผมเอามาเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมถ้าหาก คุณลูกค้าหลายๆท่านหรือผู้ที่กำลังอยากศึกษาและเรียนรู้ เรื่องใบเวลาเราใส่เข้าไปต้องใส่ให้สุดและให้สนิทแล้วจะใส่แบบไหนคลิปหลายๆคลิปที่ผมทำให้ดู แต่นี้ผมเอามาให้ดูนี่ว่าต้องเตือนเอามาให้ดูว่าเนี่ย การใส่ใบผิดแบบการใส่ใบผิดด้านหรือการใส่ใบรวมๆ เหตุผล นี่ เห็นเห็นเลยนี่ครับ อ่าแล้วถ้าเกิดใบดีๆเป็นแบบไหนช่างปรีชาอันนี้คือใบดีๆครับผมเอามาเทียบเห็นไหมไม่มีรอยเนี่ย เนียนเห็นไหมครับ เนียนเลยอ่ะ ไม่มีรอยครับผมอันนี้ใบดีๆของเขานะครับเนี่ย ส่วนอันนี้คือใบที่มากับตัวเครื่องเมื่อกี้ มันจะตีแบบเนี้ยตีกินแบบนี้แล้วแรงอัดจะไม่มีแรงอัดจะ เบาเยอะเลยครับเบาเยอะมากๆนะครับผม แล้วเนี่ย ดูดิใบจะใส่เอียงกระเทเล่แบบนี้ไม่ได้ครับผมจะใส่แบบนี้ไม่ได้เนี่ย ต้องเคาะออกมาก่อน ปรีชาจะเอาออกมา ครับ นี่ผมก็เลยอลองหมุนแล้วยังไม่ออกนะครับผมก็ใช้เบอร์สิบนะครับหมุนเข้าไปตรงรูด้านข้างนะครับหมุนเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ ค่อยๆงัดออกมานี่ก็งัดออกแล้วครับผม เนี่ยน็อตตรงนี้เป็นน็อตรูเบอร์สิบนะครับผมเวลาเราใบไม่ออกเอาใบพัดไม่ออกเราก็หมุนน็อตด้านข้างแล้วก็งัดนะครับผม ในลักษณะที่ว่าเอาใบพัดออกงัดก็งัดออกมาอย่างนี้นะครับ โอ้ย โอ้ย ใช้ไม่ได้เลยครับเนี่ยเป็นรอยไปหมดแล้วครับผม เสียหมดแล้วเนี่ยจะใช้ไม่ได้แล้วครับ อันนี้ผมเอามาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมในกรณีที่ว่าซ่อมแล้วต้องเข้าใบพัดให้สุดต้องเข้าใบพัดให้ดีนะครับอันนี้คือเล็กๆน้อยๆที่ปรีชาเอามาให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็น็อตตรงนี้ก็ขาด ถ้าหากน็อตตรงนี้ขาดนะครับผมถ้าหากเราจะแก้ไขเราก็ต้องเจาะล้างตรงนี้ใหม่นะครับผมเจาะล้าง จะเอา สว่านตัวเล็กๆเจาะดอกสว่านเจาะเข้าไปแล้วก็ล้างตัวนี้ออกแล้วเราก็ค่อยตับเกลียวใหม่นะครับวิธีการแก้ ส่วนอันนี้คงแก้ไม่ได้ครับผมเพราะว่าอันนี้ถามว่าฝาหน้ามีไหมมีครับผม แล้วอันนี้มีไหมใบพัดมี แล้วดูข้างใน เป็นรอยหมดแล้วครับผมเนี่ย ตัวเอาสูงเอาซิงอะไรเป็นรอยเป็นร่องหมดแล้วเนี่ย มันไม่เสมอครับผมแรงอัดจะไม่ดีถ้าหากเราซ่อมถามว่าซ่อมได้ไหมซ่อมได้ครับผม แต่ถ้าเกิดจะใช้ไปในวันข้างหน้า กำลังเขาก็จะตกแรงอัดไม่ดีพอ นะครับสู้ดีเราก็จะมองเป็นเซตปั๊มตัวใหม่น่าจะ น่าจะโอเคก็ไปกว่านะครับ เป็นรอยหมดแล้วเนี่ย เป็นรอยเป็นร่องหมดแล้วเนี่ยรูปนี้เป็น คือน้ำ นี้นะครับผมก็คือหลักๆสาเหตุเลยการเข้าใบ เข้าใบไม่สนิทเข้าใบให้เข้าใบไม่สุดเขาเรียกว่าเข้าใบไม่ตรงบางท่าน เวลาถอดเนี่ยชอบลืมอย่าลืมนะครับพยายามอย่าลืมถอดสมมุติว่าอยู่ตรงด้านนี้เนี่ยด้านนี้เราก็ต้องจำด้านนี้ให้ได้นะ ถอดมาเสร็จเรามองดูด้วยว่าตรงนี้มีตัวหนังสือไหมนะครับตัวนี้มีตัวหนังสือไหม หรือไม่งั้นทางที่ดีเราต้องเอาปากกาเมจิก แต้มไว้แต้มไว้ทำเป็นเครื่องหมายไว้ว่าอันนี้อยู่ด้านนอกอันนี้อยู่ด้านในเราก็ต้องทำไว้เป็นเครื่องหมายไว้นะครับ อ่าอันนี้ก็ปรีชาก็รู้แล้วก็คือ ช่างพี่ท่านที่ทำมาก่อน ทำ น่าจะประมาณเห็น เจ้าของงานท่านบอกว่าประมาณสองเดือนหรือสามเดือนที่เขาซ่อมมานะครับ ที่เขาติดต่อช่างไปซ่อมให้เขาก็เลย เห็นว่ามันมีน้ำพุ่งออกมาอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ย ก็เลยให้ปรีชาไปตรวจเช็คดูให้ก็เลยโอ้ การเข้าใบของช่างเข้าใบไม่ถูกต้องเลยมาตีกับฝาหน้า เป็นรอย เห็นไหมอย่างเงี้ยไม่ใช้ไม่ได้ ส่วนของดีต้องเป็นแบบนี้เนี่ยจะไม่มีร่องครับผมจะเนียนๆนะครับเห็นไหม อันนี้จะเป็นร่อง ครับ ก็ บอกเตือนและบอกกล่าวกันแค่นี้ก่อนนะครับผมเอามาให้ดูก่อนพอเป็น แนวทางในการ ประกอบแต่ถ้าเกิดเราประกอบผิด อาการเขาก็จะมาแบบนี้เลยลักษณะอาการที่จะตามมาคือตรงจุดนี้เลย อันนี้ไม่ได้แล้วครับผม เยอะเกิน ถามว่าเยอะไหมเยอะครับผมหนึ่งใบพัดเนี่ยไม่ได้แล้ว เป็นร่องหมดแล้ว ก็สองฝาหน้าอะไรพวกนี้มีไหมมี สองแล้ว มีแล้วก็สาม ถ้าเฉพาะสองตัวนี้ยังพอทนแต่ถ้าเกิดตัวนี้มาด้วยนี่เป็นร่องเนี่ย มันก็มีปัญหาแล้วตัวนี้มันราคามันจะแพงขึ้นอีกเยอะเลย อะไรก็จะหายากด้วยนะครับจากนั้น ตัวนี้ ถ้าหากคุณลูกค้าเขาก็บอกว่าให้เช็คก่อนถ้าเกิดมันไม่คุ้มเขาก็เปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับ อันนี้คือหลักๆในการประกอบ การเปลี่ยนแม็กซินและประกอบผิดแบบนะครับ ลงไม่สุดลงไม่ลงใบพัดเนี่ยไม่ไม่เต็มเรียกว่าลงใบพัดไม่สุดลงตรงนี้ นะครับปัญหาคือตัวนี้ตัวเดียว แต่เวลาใส่ มันมีด้านหน้าด้านหลังมันจะเหมือนกันครับผมใส่จะเหมือนกันใส่ผิดมันไปยันเลยครับผม แล้วก็คลิปที่ผมเคยบอกเวลาใส่เข้าไปให้รูปดูด้านบนเนี่ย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  ให้รูปให้รูปเสมอกันกับใบครับผมรูปตรงนี้ให้เสมอกันกับใบให้ได้อย่าให้นูนออกมาถ้าเกิดนูนออกมาลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ทันทีมาตีฝาหน้าทันทีนะครับ ต้องใส่ให้เข้าเสมอเวลาใส่ไปก็รูปรูปให้รูปให้เสมอกัน ใส่ก็จะรูปรูป อันอย่างเงี้ยผมใส่ใบเข้าไปแล้วกันนะ ใส่ใบเข้าไป ใส่ใบเข้าไปปุ๊บ อ่ะ อ่าผมใส่ใบแล้วเรียบร้อยแล้ว เนี่ยผมก็จะลูบ เนี่ยผมก็จะลูบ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 ตรงนี้ลูบดูด้านบน อันนี้ ไม่สุดนะครับผมเนี่ย ผิดด้านมันก็จะยันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะไม่ลงอันนี้เข้าไปสุดแล้วนะครับผมเนี่ย เนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นขึ้นบันไดออกมาไม่ได้ครับผมแบบนี้ ผิดเราก็ต้องเอาออกมา การเอาออกถ้าหากเราออกแล้วเคาะแล้วไม่ออก ใช้เบอร์สิบแบบนี้ ในลักษณะที่เอาใบออกนะครับเอาเบอร์สิบ หมุนเข้าไป
แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ต้องใช้บัญชีนี้เราคืนส่งได้ แล้วเราไม่ได้ผูก
หมุนเข้าไปเลย ใช้น็อตเบอร์สิบนะครับ ในลักษณะที่เราเอาใบพัดไม่ออกนะครับ ตัวนึงไว้ไหนอะ ทำอยู่คนเดียวก็หาอยู่คนเดียวเลยทีนี้ <laughs> นะครับ ตัวนี้ไปทำด้วย ถ้าหากในลักษณะเรา เอาไม่ออกแล้วนะครับ ลักษณะที่เราเอาออกไม่ออกเนี่ยเอาใบไม่ออกเนี่ยจะแก้วิธีไหนในการเอาใบไม่ออก อย่างนี้เลย ตัวทีมาอย่างเงี้ยหัว นะครับในลักษณะที่เราเอาใบไม่ออกอย่างนี้เลยนะครับ เคาะแล้วเคาะแล้วไม่ออกก็ต้องอย่างนี้เลย ให้ตรงๆยันไว้ตรงๆ ก็ น้ำหนักให้เท่าๆกัน น้ำหนักให้เท่าๆกัน อย่างเงี้ย ก็จะออกแล้ว เห็นไหมครับน้ำหนักให้เท่ากันนะครับซ้ายขวาให้เสมอกันนะครับอันนี้คือวิธีการเอาใบพัดออก นะครับ แล้วก็เวลาเข้าเราก็ต้องลูบอย่างนี้นะครับเอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อน นะครับ ผมเอามาให้ดูว่าการใส่ใบ ไม่ลงตัวใส่ใบผิดพลาดมันก็เป็นลักษณะแบบนี้อันนี้คือผลเสียนะครับในกรณีที่ซ่อมแล้ว มันไปยันกันนะครับอันนี้คือผลเสียผมเลยมาทำคลิปให้ดูนะครับเวลาท่านทั้งหลายจะได้ซ่อมเราจะได้รู้ว่าอ๋อเข้าแล้วไม่ลงตัวมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้ผลเสียจะเป็นแบบนี้แบบนี้ถ้าหากเป็นลักษณะนี้จะไม่มีแรงอัดมันจะเบานะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ